สวัสดีครับ สวัสดีชัน channel ครับผมสวัสดีกันตอน เช้าครับสายนิดนึงนะครับ7 โมงกว่าแล้ว กำลังจะออกเดินทาง ไปที่ มันติครับ ผ้าคลุมรถก็ คันอะไรก็ไม่รู้ ยุ่งเหยิงไปหมดเลย เอาแว้นไปครับผมไปขึ้นรถที่มันติ นะครับเดินทางกันตอนเช้า ครับก็มาถึงมันติแล้วครับเหมือนมา8 โมงนิดๆครับ จอดรถไว้ข้างป้อมยามนู่นเดินเข้ามาเจนพี่เล็กแวบๆอยู่ไม่รู้ไปไหนละ รถคันไหนกันรู้ รออยู่แถวๆนี้แหละ เอานิสสันหรืออะไรไปไม่รู้ ฮะ อะไรสิ ยืมอยู่หรือ มันพอได้อยู่
เอาไปกันก่อนเลย
เผื่อมันไม่ติดนะ
เออ
เข้าไปยืมให้หน่อยไป
จิ้มจิ้มจิ้มไง
เข้าไปยืมให้หน่อยมีมาอยู่เดี๋ยวไปซื้อคาราบาวกัน กินยังหรือเอากาแฟ กินแล้วก็กินอีก ไปยืมให้หน่อยไป ขี้เกียจเข้าไปเจอหน้า <laughs> ซื้อคาราบาว พี่เล็กกัน โรงอาหารครับทางนี้น้ำบ่อน้ำนี่ก็หลังจากโรงงานนะลึกเหมือนกันครับเนี่ยปลาตัวเบลอเบลาเลย เอา ไม่เปิด ร้านไม่เปิดซะแล้ว แล้วเดินกลับ น่าจะเอานาวาร่าไป เปิดแต่เช้าครับผมจะเปิดตั้งแต่7 โมงครับเข้างาน7 โมง โอ้ลืมดู สวยกิ๊บเลย สีส้มกับสีแดง แต่จะไม่มีใบเลย กำลังไล่เช็ค ไม่ผมว่าที่ทำไว้ตอนแรกนะช่างที่ทำไว้ตอนแรกนะอาจจะทิ้งไว้ไม่เยอะไงอาจจะบอกว่าแอร์มี 2-3 ตัวเองไง แล้วนี้เอามาติดช่างติดตรงนั้นติดตรงนี้ไง มันก็เลยจะเป็นอย่างนั้นมันเช็คไม่ได้นะมันบอกไฟ3 เฟสมันไม่ใช่ไฟ3 เฟสก็ดูที่ nameplate มันก็คือ
220
ซิงเกิลอยู่แล้ว220 220อยู่แล้ว ตัวนี้ไฟเข้ามันก็ งงใจ กำลังเช็คอยู่ครับ balance เฟสครับมันหาไม่เจอครับเฟสหนึ่งมันพุ่งมากเลย ปีนขึ้นปีนลงอยู่ตรงนี้ อ้าว บุคคลน่าสงสาร <laughs> ไล่เช็คกันยังไม่จบไม่สิ้นเลยครับโอ้ balance เฟสยากถอดตัวหนึ่งมาใส่ตัวหนึ่งหาไม่เจอบางทีก็พุ่งขึ้นตั้ง30กว่า ยังไม่จบครับต้องไล่เช็คกันอีกรอบ ตอนนี้กำลังจดสถิติอยู่ว่าถ้าขยับตัวนั้นมาตัวนี้ตัวไหนเข้าออกง่ายกว่ากัน ต้นเสม็ดแดง แดดดีแดดไม่แรงวันนี้เนาะ ถ้าแดดแรงนะเอ้ยก็อย่างเดียวฝนนี่แหละ
เข้าไปคุยกับเขาต่อกูอ่ะ
คุยใคร ครับตอนนี้ก็เดินทางกลับแล้วครับได้แค่เท่าที่ได้ครับเช็ค มันร้านได้แค่นั้นเอง มันเป็นที่แอร์ เก่าแล้วก็เปิด เย็นฉ่ำเลยเนาะ เปิดประตูเข้าประตูออกมันก็โหลดมันก็เพิ่มอยู่แล้ว ไม่ได้ห้องปิดตายใช่ไหมละแอร์2ตัว20,000กว่า BTU มันก็สลับเฟสให้มันก็ขึ้นไป balance กันอยู่แต่มีเฟสหนึ่งที่มัน drop กว่าเขา ครับผมกลับมาถึงตอนบ่าย 3ครับก็ นอนพักผ่อนนิดนึงครับผม เหมือนฝนจะตกเลย เหนื่อยขับรถ <laughs> ขับมอเตอร์ไซค์ โอ้ย ชั่วโมงหนึ่งครับเมื่อกี้ ลากยาวเลย ก็ พักผ่อนก่อนแล้วค่อยสัก4 โมงกว่าๆทำกับข้าวเย็นครับวันนี้ก็ทอดหนังไก่กับทำส้มตำจะลูกไปนัดอยู่ให้ซื้อกับข้าวมาอยู่ เดี๋ยวดูจะกินเบื่อครับเบื่อกับข้าวกับปลา ไปทำงานก็โอเคอยู่ครับ มัน ไม่ได้อะไรมากมาย ลองมันล้านสลับซ้ายขวาแล้วก็ลองจดสถิติดู มันก็ balance ได้ประมาณนี้ balance ได้แค่นั้นก็เดี๋ยวลองดูอีกทีหนึ่งเพราะว่าแอร์มันกินโหดเกินครับ ถ้าไม่เปิดแอร์ทุกอย่างปกติเท่ากันหมดเลย เกือบจะเท่ากันครับห่างกัน 2.3 จุด 2.3 พอดีเปิดแอร์ขึ้นมาปุ๊บก็เด้งขึ้นไปเลยครับ15ไปเลย แอร์สูงครับแอร์เพดาน แอร์เพดานแต่เป็นแอร์เฟสเดียว single phase แต่ความบ้านบอกว่าเป็นไฟ3เฟสมันไม่ใช่380มัน220ก็เดี๋ยวก็ต้องลองดูว่าเขาเอาเครื่องอะไรมาปรับ เนาะ ก็ประมาณนี้ครับงานวันนี้เสร็จแล้วจบแล้วครับ ส่งงานรับตังค์กลับบ้าน ไปเดี๋ยวเจอกันกับข้าวตอนเย็นครับ
ครับผมก็มาเจอกันอีกวันหนึ่งครับผมเย็นตั้งแต่เมื่อวานเราจะทำกับข้าวลืมเลยครับวันนี้เป็นวันอังคารแล้วเนาะเมื่อวานวันจันทร์ เอาหลอดไฟมาให้ตาสมครับ เมื่อคืนเข้ามาหาเขาแล้ว ว่าบอกไม่มีหลอดไฟไม่มีไฟในห้องตั้งนานแล้วมีไฟข้างนอกดวงเดียว ข้างในว่าเอ๊ะทำไมเขาใช้โคมไฟส่องโคมติดหัว ก็เลยเอาหลอดยามาให้ซะ ที่บ้านนะครับ เอาให้ชุดหนึ่งต่อมาให้แล้วเสียบปลั๊กเอา ก็ ร้อนครับ4 โมงตอนนี้4 โมงเย็น ร้อนพอดีออกมาถ่ายคลิปถ่ายอะไรด้วยเนาะ เดี๋ยวเมื่อวานก็ยาวครับ ถ่ายกับข้าวก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูเมนูก็เปลี่ยนครับเมื่อวานเย็น ส้มตำว่าจะตำก็ไม่ได้ตำครับพอดีกินแกงแกะ กลับไป เลยกินแกงแกะเลยขี้เกียจทำหลายอย่าง ก็วันนี้ทั้งวันก็ยังไม่ได้ตำครับ ใบมะกรูดออกใหม่สวยเลยแต่ตัวเก่าเป็นแคงเกอร์ เป็นใบ ว่าเย็นนี้ว่าจะปลาหมึกผัดไข่เค็ม ไม่รู้จะได้ทำหรือเปล่าเอาปลาหมึกออกมาแช่น้ำไว้แล้วจากช่องปิด มาแช่น้ำไว้ให้มันละลายตัวเนาะพอดีถ้ากลับไปทัน ไม่งั้นก็ กับข้าวเช้าก็ยังเหลือครับเมื่อเช้า กับข้าวเมื่อวานไม่ใช่กับข้าวเช้ากับข้าวเมื่อวานที่ลูกซื้อมาจากนัดนะก็ยังเหลืออยู่2 ถุงหรือเปล่าไม่รู้ เมื่อเช้าผมทำข้าวมันไก่อีกรอบนึงครับแก้ตัวรอบนี้ น้ำจิ้มรอบก่อนขนาดร้าน ขนาดไม่ค่อยกินเผ็ดยังบอกว่าจืด ไม่มีรสชาติอะไรเลยโหทั้งเปรี้ยวทั้งออกเผ็ดนิดๆกลัวเด็กๆกินไม่ได้ รอบนี้ก็จัดให้หนักเลยครับเมื่อเช้า ใส่เนื้อหน้าอกไป3-4หน้าอกครึ่งครับหน้าอกก็คือ2 แผ่นเต็ม แล้วก็อีกครึ่งหนึ่ง ข้าว4 ถ้วย เมื่อวาน4 แก้ว หุงเต็มหม้อเลย รอบนี้ไม่ได้แบ่งไปฝั่งโน้นไม่แบ่งให้หลานมีแต่แม่กินด้วยเมื่อเช้าจานหนึ่ง เที่ยงก็ไม่รู้ว่ากินหมดกันหรือเปล่า แต่ไก่ยังเหลือครับ น้ำจิ้มยังเหลือไก่ยังเหลือแต่ข้าวนี่น่าจะหมดนะ น่าจะหมดเพราะว่าเหลืออยู่ประมาณสัก 3-4 ทัพพีเอง ทัพพีเล็กๆนะ ก็จะประมาณนี้เนาะ วันนี้ก็มาหาตาสมตาสมไปดูน้ำเดี๋ยวไปเปิดน้ำ บอกน้ำไม่ไหล วุ่นวายกับน้ำกัน ก็จะได้ขอตัวลาแล้วครับเผื่อได้เปิดคลิปหนึ่งดูเสื้อใส่ก็คนละสีคนละบันนะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปทีต่อไปเนาะก็ขอบคุณครับที่รับชมมาติดตามก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วย โชคดีมีความสุขครับ สวัสดีครับ